คุณชูชัยค่ะ วันนี้คุณชูชัยแต่งตัวแบบลุคราชสีห์มากเลยค่ะ
<laughs> ราชสีห์เหรอ จริงๆเป็น tiger Look at this. I am a lion and tiger ลูกค้ามาชมกันนะคะ ชิ้นนี้สวยเหลือเกินนะคะ เป็นหน้าสิงห์ราชสีห์แล้วชิ้นนี้จากฟลอเรนซ์อิตาลีนะคะ สวยเหลือเกินดูงานสิคะ เป็นเข็มกลัดก็ได้ เป็นจี้ก็ได้ เป็น choker ได้นะคะ คุณลูกค้าดูสิคะ งานสวยเหลือเกินค่ะเป็น handmade แล้วลูกปลายนี้เป็นลูกปัด emerald หน้า Lion King เพชรสามกะรัตแล้ว ค่าเพชรค่าเรือนก็แสนกว่าบาทแล้ว เอามาฟังราคากันสี่แสนแปดแล้วเหลือสามแสนแปดแต่ถ้าใคร call มา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท เก็บเป็น Heritage มรดกได้ ชิ้นใหญ่แต่ดูแพง แล้วมีใบ cer ให้คุณ การันตี แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณค้าต้องเอานะคะชิ้นนี้สวยเหลือเกิน